you <music> บังคมบาทแม่หลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชมสมสมัยพระคุณแม่ชื่นช่ำน้ำพระไทยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดินจากวันเก่ายาวนานผ่านฉน้ำพระทรงธรรมของไทยไปทั่วถิน่นยาเสโทแด่ไทยที่ไหลลิน ทอรณนินจาลึกผนึกนานย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือทะทรงเพื่อปลอปุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนาเมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึงน้อมคำหนึ่งร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพเลเรือโทสุรศักดิ์สิงห์ขรรวัตผู้ปัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งและข้าราชการทัพเรือภาคที่หนึ่ง